อาสุขสวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official มื้อนี้พี่น้อง เบิงที่ราคาเมื่อคืนนี่เต็มไปด้วยแดนแดนหลังเวที กับเวที แสงสีเสียงเหลี่ยมพุบพุบพับพับยุบยวบยับยับเป็นตะเบิงเป็นตะเบิงเมื่อคืน พร้อมกับแดนนั่งเต็มเดินหลังจากการแสดงจบไปแล้วบาดีแปนไม่ไล่เหลือแต่กระลังกับเศษขยะ ยังบ่ทันได้เก็บป้าดสวัสดีตอนเช้าครับ
ครับ
กินข้าวหรือยัง
ไปสองกล้องแล้ว
<laughs> กินกินให้มันสมส่วน เอาเอาเอาผู้ละจักน้อยไม่ใช่จืนจังสิหาอยู่หากินมื้อนี้มีโครงการว่าสิไปเล่นน้ำน้ำเออเล่นน้ำน้ำซี่ห้าได้ปรากฏสันดอกว่าได้ยังกินนี่บ่
โอ้ยกินข้าวก็แกงบักเขือ
เออนั่นละอิหยังกันแล้วดอกว่าจะมีแล้วลงทองจะสิไป
ยังก็แล้วเนาะ
อิหยังก็เขาเอื้นให้เฮ็ดให้เจ้าของยากเนาะ
ครับบ่แม่นพระเพิ่นสิได้เทศน์อยู่ได้กินหรอก
<laughs> มันเทศไปได้ก็ต้องได้กินด้วยพระ
เออ
<laughs> นี่แหละพี่น้องมึง
นี่ยังก็กินขึ้นนักดนตรีนี่ล่ะยามตัวงานก็เป็นจังซี่ล่ะ
<laughs> มือขึ้นนี่ม่วนวะ
ม่วนครับโอ้ยม่วนม่วนซุมื้อม่วนซุมื้อสาวน้อยนี่ม่วนซุมื้อ
โอ้กะตากะตา ครับ จ้ามือแรกนี่ก็สินำอีก
อ่ามื้อแลงนี่จักสิม่วนบ่ม่วนนี่จักสิม่วนหรือเมาเนาะ
<laughs> เป้าบ่ได้ปวดแขว <laughs> อ่าเมื่อคืนนี่กับพี่น้องนี่นะคือหน้าเวทีเต็มไปด้วยหางเครื่องศิลปินนักแสดงโอ้ย เออจนฮอดตีสองเมื่อคืนนี่ ไม่ใช่จืนไปนอนตั้งแต่ตีหนึ่ง เออเพิ่นว่าบ่ต้องอันสรุปดอกว่าซั่นไปไปนอนไปพักผ่อนรว่าซั่นก็เพื่อว่างานมื้อนี้อีก เป็นวันที่หนึ่งพี่น้องบ้านนี่เมื่อคืนนี่เป็นงานวันเกิด เอ่อ ออนไลน์ birthday ว่าซั่นว่าเพิ่นก็เป่าเค้กเป่าหยังกันโอ้ยอ่อนซ้อนเออผู้หมอบมาไล่ก็มีหรือว่าพี่น้องผู้เพิ่นมาอวยพรวันเกิด เออเต็มเมื่อคืนนี่ ไม่ใช่จืนกะ ยังบ่ทันได้อวยพรดอกแต่ว่ากะเป็น อ่าได้เบาได้จาอยู่ดอกให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าซุมีเท่านั้นล่ะอย่าเจ็บอย่าไข้ ให้เดินทางปลอดภัย คำว่ารวยคำว่าจนอยู่กับเฮาเฮ็ดเอา เออแม่นสิอวยพรว่าให้รวยรวยร่ำร่ำรวยรวยไปกะแม่นบ่เฮ็ดบ่สร้างมันกะบ่รวยดอกพี่น้องนี่คือ คำอวยพรเป็นจริงของแม่ยายจืนดอท แม่ยายจืนเพชรบ้านแพงแน่สิลงตะปากก็แม่ยายจืน ดอทคอม เพราะว่ามื้อคืนนี่ก็เบิ่งเฟซเบิ่งหยัง เขาเจ้าถามมา เฟซของเจ้าชื่อว่าจังไดว่าซั่นก็ยายจืน ดอทคอม นั่นล่ะพี่น้อง ทางเพจกับโอ้ทางอันแฟนคลับกับแฟนคลับยายจื้นเพชรบ้านแพงแอดมินยายจื้นเพชรบ้านแพง เออ แล้วก็ทางช่องกับยายจื้นลำเพลิน Official นี่แหละ มาคิดเบิ่งแล้วเวทีตะการตานี่เนาะพี่น้องเนาะ ย่ามย้ายไปอยู่บ้านนั่นย้ายไปอยู่อำเภอนี่จังหวัดนั่น เออก็เป็นอีกจังหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้ก็ประจำประจำประจำอยู่ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ประจำอยู่นี่บ่ม่างเลยว่าสันว่าหามีแมวล่าหรือว่าหามีกิจกรรมอีหยัง พ่อได้ขึ้นเวที เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งทางไลฟ์สดแน่ <coughs> บ่ว่าตั้งแต่เวทีจอดพี่น้องรถก็จอดคือกันบาดนี้ไปไสมาไสบ่ได้แล้วช่วงนี้ อืมก็ต้องจอดพี่น้องคุณนะบ่ว่าสิเป็นรถบัสรถหกล้อ หรือว่าสิเป็นรถ ส่วนตัวรถตู้ จอดพี่น้อง <coughs> เพราะว่างานยังบ่ทันได้มี รออีกพี่น้องรอต่อไปอยากให้พี่น้องได้เห็นอยากให้พี่น้องได้รับทราบ ก็อย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับตะไคร้พร้อมกับซับกระลิ่งกลิ้งกลิ้งกลิ้งให้ยายจืน อ่าเพชรบ้านแพงแน่ ให้ยายจืนได้หาแนวนั้นแนวนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องผู้เขามาติดตามเออได้ห้าหมื่นสามแล้วโอ้ยดีใจหลายพี่น้องยังบ่ทันได้ฉลองช่องอยู่ดอกพี่น้อง เออให้มันประสบความสำเร็จ กว่านี้อีกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวนี้พี่น้องก็ คอยติดตามชมจังได้หาคลิปนั้นคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่บ่เศร้า บ่ว่าสิเป็นไปให้ไปหน้าบ่ว่าสิเป็นไปหาอยู่หากินบ่ว่าสิไปแง่หน่อไม้เออแง่ไข่มดแดงแน่ เออหาหน่อไม้แน่ไปซีดเบ็ดแน่เป็นสันตัว จังหาคลิปนั้นคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่บ่เศร้า บรรยากาศยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมากะเออเอาคลิปหลังหันเมื่อคืนนี่ถ่ายไว้แล้ว เออถ่ายแล้วกำลังสิลงบาดนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปหลังหันหลังจากการแสดงไป เสร็จสิ้นแล้วเมื่อคืนนี้ แตกเงาเงาแดนเซอร์ก็เต็ม ชุดเป็นขนเป็นหยังกระทายให้เบิ่งอยู่เมื่อคืนนี้ แสงสีเสียงกับตะการตาวืดวืดวาบวาบสีนั่นสีนี่ สร้างสีสันให้กับ ตัวนักแสดงเพิ่มสีสันขึ้นด้วยความงาม บ่อยากเห็นความผู้หายก็เอาแสงสีนะหากินน้ำแสงพี่น้องศิลปินนักแสดงหากินน้ำแสง เออนักร้องหมอลำจังสิกะ หากินน้ำเสียงน้ำแสง อยากให้พี่น้อง เห็นความ สามารถ อยากให้พี่น้อง เห็นผลงานการแสดงจังได้กันออกจากความรู้สึกให้พี่น้องได้เห็น นี่ละตอนหลังตอนแสดงแล้วก็หลังจากแสดงแล้วกันนี่แหละพี่น้องแปลนไม่ไล่จังสิละบ่มีไผมีแต่แม่ยายจื้นเว้าอยู่ผู้เดียวนี่ พี่น้องก็สิอย่าว่าเป็นบ้าเด้อถือว่ามื้อนี้เออเอาคลิปหลังฮ้านคลิปเบื้องหลังให้พี่น้องได้เบิ่ง เออเพราะว่าตอนกลางคืนนี่โบ้ย แต่งหน้าแต่งตาเขาใส่ชุดเข้าไปนี่มีแต่ผู้งามๆพี่น้องตอนนี้ว่าสิมาเบิ่งว่าเพิ่นแต่งหน้าเพิ่นเศร้าแต่งหน้าเพิ่นบ่อันล้างหน้าออกแล้วเพิ่นบ่ใส่ชุดเป็นผู้จังใดบ่มีไผจักคนพี่น้องนอนไผนอนมันแล้วพี่น้องมั่งแล้วเออจักหน่อยแม่ยายจืดก็สิเข้าไปมั่งคือกันล่ะ เออในห้องนอนต่อเปิดพัดลมเย็นๆตื่นขึ้นมากอะ คิดว่าสิกินข้าวกับหยังน้อว่าสั่นก็สิได้ไปตัว หาอยู่หากินตัว คนเรากินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินเนาะพี่น้องเนาะ เออหลังจากเบิ่งเวทีเบิ่งหลังห้านเบิ่งหน้าห้านตอนหลังจากเลิกการแสดงแล้วบัดนี้ก็มาเบิ่งสระน้ำโอ้ย โอ้ย น้ำนี่มาจากทะเลได้เขียวเงาๆพุ่นนี่พี่น้อง น้ำมาจากทะเลโอ้โห บ่แม่นธรรมดาพี่น้องบ่แม่นธรรมดาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ยายจื้นสิพาไปเบิ่งเด้อ ปาดโทปาดโท เพิ่นเที่ยวหาอยู่หากินเพิ่นเที่ยวกันไปนั่นไปใส่ม่องไป ยามดังไปยามรอบอยู่บ่เศร้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นแม่ค้าขายปลาเป็นพ่อค้าขายปลาได้บาดนี่เพิ่นตากแห้งไว้ พวนน่ะ เฮ้ยแม่ใหญ่แหลมบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง หากินหมานพร้อมเด้ เพิ่นตากปลาไว้ปลาขาวสอยปลาขาวอีไทย ปลาขาวหน้า ปุ่น ไม่หอดเสียงกบบาดนี่ มันแก่ได้น้อ ห้องอีกด้วย เออห้องอีก ห้องอีก ห้องอีกห้องแห้งๆ เออ เออ ห้องอีก ห้องอีก ห้องแห้งๆบอกเลขดูตัวใด ออกบ่ ออกออก ออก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 ตัวใดล่ะ นั่นแหละ เว้ากับกบเลยพี่น้อง เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปหามาแล้วเพิ่นเพิ่นเอามาตากครับเพิ่นเอามาตากไว้พี่น้อง โอ้เป็นแต่แซ่บอยู่ดอก นะ เพิ่นเฮ็ดเอาหางจุ่มใส่กันอันนี้คือสิแม่นปลาสลิดวะ แม่นบ่ มันปลาขาว ปลาขาวล่ะพี่น้อง ขาวหางแดงขาวกีแดง ขาวอีไทย เพิ่นเฮ็ดตากแห้งไว้ เเอา แม่ยายจื้นก็จักหน่อยก็สิ ไปคือกันล่ะ หาเบิ่งน้ำน้ำซี่ หามันได้จักโตสองโต เฮ็ดดีเว้ย หางติดกันไว้เพิ่นก็พากันเอามาตากฮึเสียงหยังล่ะ นี่ล่ะครัวเพิ่นพี่น้องครัวยายแหลม ยามฝนตกมากอะ เป็นรั้วยายแหลม <laughs> เป็นหัวยายแหลม เออเถิบเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปยามตุ่มยามไส้เพิ่น เพิ่นเฮ็ดกันเพิ่นใส่ตุ่มไว้ว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าสิไปยามตุ่มยามไส้ก่อนมาซั่น ถามอยู่ตอนมื้อเช้าสิไปไสมื้อนี้จักซั่นดอกเบิ่งเหตุการณ์ก่อนซั่นดอก <coughs> พูดน่ะ แนวเพิ่นมักเอ้ย เอาว่ากันไป อันนี้ก็สิเป็น ทอบังไฟทออัดบังไฟเพิ่น เอามาเก็บไว้ เมื่อคืนเมื่อวานเพิ่นก็จูดบังนึงไม่ใช่จืนบ่ไปเบิ่งย่านตัวพี่น้องย่านบังไฟเสียงกากเอ้ยปัญหาไปตกใส่เฮียนคน อันตรายเนาะพี่น้องเนาะยายจืนบ่มักแค่แน่แต่ไปซิดเบ็ดเท่านั้นน่ะ <laughs> อ่ายังเงียบเงียบเงาเงายังบ่ทันได้มีกับเขาอยู่พี่น้องเออยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ก็ให้พี่น้องก็ค่อยชมค่อยติดตามไปเรื่อยๆว่าอีหยังมื้อนี้แม่ยายจืนสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคลิปใดแน่สิเป็นคลิปการการ อยู่การกินหรือว่าสิเป็นคลิปสมโซเซโซเลสมเล เหละกันมวนกุ๊บเอาให้พี่น้องเบิ่งรอบๆเออนี่ล่ะคือครัวแม่ยายแหลม เล่าอัน ตากปลาไว้ เราไปหาปลามา เนี่ยอยู่ซื่อๆบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กับบรรยากาศดีดีท้องฟ้าเมฆหน่อยเป็นจุดเป็นด่างเป็น เอ่อ อะเนาะแอะแยะ พุ่นละกะสิแม่น พุ่นละที่ ข้าวแรงขวบเก่าเมื่อคืนก็ว่ามันสิตกมาละฝนก็ได้บ่ตกพี่น้อง เออเมื่อคืนนี่บ่ตก มีลมมาแน่แล้วก็พร้อมกับ อ่า มีปล่อยฝนมาน้อยหนึ่งบ่ตกพี่น้องบ่ตก คืน อ้าวนอนใช้เมื่อคืนนี่จานเปียก
ว่าครับ
โอ้คือ แขนอันเครื่องเครื่องนี่บ่ได้นอนนี่เก่าหรอ
นะครับ
น่ะเครื่องนี่
บอครับพักกันอยู่คุณครับ
โอ้ โอ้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  เอาหมู่บ้านก็เห็นนี่นางหน่อยมาอยู่
แม่นครับมาแล้วกลับย้ายมาครับตั้งประมาณทุ่มหนึงนี่แหละครับ
โอ้ เอา
ครับผม
พักผ่อนพักผ่อนเมื่อแรงน้ำอีกครับ
ครับ
จานเปียกมือกองพี่น้องตึ้งตึ้งถึงตึ้งตึ้งตึ้ง มือขึ้น <laughs> นี่แหละงานของเพิ่นเกิดมาตีอย่างเดียวเด้ เกิดมาตีใส่แห้งใส่คอ แยกส่วนประสาท นี่คือกองเด้อพี่น้องคันเอาไว้คนละหมองเขาเอิ้นว่าสะเด้อ <laughs> เอ้ยว่าลูกโป่งอย่าฟ้าวแตกเด้อเสียวไปให้หลานอยู่เด้อ ลูกโป่ง อืมลูกโป่ง เอาไปให้หลานซั่นดอกว่า เพิ่นว่าคือบ่ซื้อเอาโลดว่าซั่นโอ้ยมันก็บ่ได้มันก็มันก็บ่ดีคือของฟรีเนาะ ของฟรีมันดีแท้เด้อืมเอาไปเล่นเนาะเล่นก็เล่นแตกก็ซื้อดอกว่าคัน เพราะเพราะซื้อได้อยู่ดอกว่าแต่ว่าบ่อยากให้บ่อยากซื้อ บ่แม่นขี้ถี่เด้พี่น้องเคินมักม่วน <laughs> เห็นลูกโป่งมันหลายซั่นดอก เออเอาไปให้หลานเล่นอยู่เฮือนอยู่ซ่าน เล่นดีก็ ยังบ่ทันได้กินว่าสิออกไปทางนอกอยู่ เออมื้อนี้สงสัยสงสงสัยสิมีการ อันนั้นตัว สงสัยสิมีการไป หาเบิ่งน้ำลำซี่น้ำห้วยไป เออมีเงียมีเบ็ดมาพร้อม นี่แหละพี่น้องนี่จะนักดนตรีเอ้ย บ่ได้มาทักทายอาจารย์ไม่กี่ จักไปใช้อาบน้ำกินข้าวไปบุ ขึ้นไปนอนมิดชีดีมั่งไผมั่งมัน ตื่นตื่นขึ้นมาโอ้ลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่งเลยนี่แม่นไปใส่ละคือเห็นแตะลูกมัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้อง ถ้ามันเหลือก็เสียไปให้ร้านนี่ดอกมืออื่นเมื่อบ้าน มื้อแรงอยู่อีกจักมือกันเบ้ย <coughs> เอาไว้มองเก่าเด้ออย่าย้ายเด้อ คันย้ายแต่ตีบ่ถือเด้ออ้ายเพิ่นได <laughs> ฟังคักๆเด้อพี่น้องเสียง พี่น้องได้ยินบ่เสียงมันว่าจังไดเสือเงินผ่อน <laughs> เสือเงินผ่อนฟังเด้อ นั่นเสียเงินผ่อนว่าซั่น <laughs> โอ้ โอ้อุปกรณ์ นี่เขาเอิ้นสะแน่ โอ้เอากองไว้เขาจะเอิ้นว่ากองขันสะ เมื่อยแล้วขันสะไว้มือกอง ไปเล่นตีพุ่นละพี่น้องฝ่ายทั้งนี้เป็นเครื่องเป่าพุ่น พระเจ้าก็ไปพักผ่อนเบิดยามมื้อคืนจังเลี้ยงกันใจหลายจะสมประสานพระเจ้าเอิ้นว่ายังก็ปิดทองหลังพระนักดนตรีแต่ว่าซุมื้อนี้มันเสมอกันไปเบิดล่ะพี่น้องบ่แม่นปิดทองหลังพระ ศิลปินนักแสดงนักดนตรี แฟนคลับก็มีเด้นักดนตรีบ่แม่นว่ามีตั้งแต่ศิลปินเด้ แฟนคลับนักดนตรี เออ เอา สำหรับคลิปนี้มียายจื้นผ้าเลาะเบื้องหลังห่านหน้าห่านหลังจากงานการแสดงแล้วเมื่อคืนบ่ได้ถ่ายพี่น้องเพราะว่ามันเป็นงานออนไลน์กลุ่ม เป็นงานออนไลน์ในช่องปิดเพิ่นก็บ่อยากให้มาถ่าย ศิลปินนักแสดงมาหลายบ่ว่าสิเป็นอีพอสาธิตท่องจันทร์แม่เดือนเพ็ญอำนวยพร พร้อมกับอัน อันยังก็ล่ะ เมิดคำสิเว้าแหม่ แม่นิดเอ้าอยู่บ่ยาลูกโป่งก็แตกบัดนี้อย่าฟ้าวแตกเบิดเด้อ เออแม่นิดอันน้องไม้เมืองชุมแพ อีพ่อ เอ่อสมจิตบ่อทองลูกแพรอุไรพรเออนุชา แล้วก็โอ้ยอีกหลายพี่น้องเมื่อคืนนี่ไล่ไปบ่เบิดศิลปินมา เอ่อมี จืนก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลง เมื่อแรกนี่ก็สิเป็นแมวล่าของสาวน้อยบาดนี้ศิลปินนักแสดงบ่ว่าสิเป็นพระเอกนางเอกหรือว่าสิเป็น เอ่อ ตัวลายตัวโกง มาโฮมกันเอาอีกจักคืนนึงพี่น้องอยากให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าห่างหายจากการแสดง บ่มีการบ่มีงานที่เฮากะให้พี่น้องเบิ่งทางโทรศัพท์ซอยเหลือศิลปินไปเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบบุญขอบคุณพี่น้องผู้เขามาติดตาม ห้าหมื่นสามพัน กว่าคนแล้วพร้อมกับขอบบุญขอบคุณพี่น้องผู้เขามาชมทุกคลิปเอ่ออยู่ดีมีแห้งอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกับซับกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกลิ้งแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาฟังคำบรรยายไป เรื่อยๆเว้าอยู่ผู้เดียวบ่มีคำถามบ่มีผู้ใด อ่ามาสอนไม่ใช่จุดก็เว้าบรรยายให้พี่น้องได้เบิ่งจังซี่ล่ะบ่มีผู้ใดมาถ่ายกล้องให้ก็จับกล้องถ่ายเอง ยามมื้อเช้าจังซี่ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศหลังจากการแสดงแล้ว บ่ได้ถ่ายให้นะอันเบิ่งหน้าเจ้าของพี่น้องก็อย่าเบิ่งต่อฟังแต่เสียงเอาก็ได้ดอกมันผู้หายแขวก็ว่องพอแขว <laughs> เอาสุขสดชื่นสมใจหวังเป็นของพี่ของน้องร่ำรวยร่ำรวยสู่ผู้สู่คนอายุวันนะสุขะพระร่ำรวยขอให้มีความสุขเดินทางตลอดปลอดภัยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีอย่าสิ มีอันตรายโพยภัยอันใดมาต้องมากำมากายให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่ดีมีสุขเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เดี๋ยวเฮาจังทะเบิงคลิปต่อไปสิเป็นคลิปอีหยังนั่นให้พี่น้อง คอยติดตามชมคอยติดตามเบิงทางช่อง ยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL สวัสดีจ้า